กินขนมแล้วทำไมมันรู้สึกอิ่มจังเลยคะ เภสัชเฌอเอม ก่อนอื่นเปื้อนๆ ปี้ๆ เวลากิ๋นขนมขบเคี้ยวกับเวลากิ๋นผลิตภัณฑ์อะไรก็ต๋ามนะคะ เปื้อนๆ ปี้ๆ อย่าลืมดูสี่ช่องนี้นะคะ และก็อย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะคะ ตารางโภชนาการนะคะ เวลาเฮาดูตารางโภชนาการเนี่ยค่ะ หื้อดูกำว่า carbohydrate ทั้งหมดนะคะทุกคน หาก carbohydrate ทั้งหมดนะคะ ประมาณ 15 กรัมนะคะ ก็เทียบเท่ากับก๋านกิ๋นข้าวอยู่ตี้หนึ่งทัพพีแล้วนะคะ ซองหลวงๆ เนี่ยค่ะทุกคน ตารางโภชนาการเปิ้นบอกว่าหื้อแบ่งกิ๋นสองครั้งนะคะ หนึ่งครั้งเนี่ย หื้อ carbohydrate ทั้งหมดเนี่ยอยู่ตี้ประมาณ 20 กรัมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเฮากิ๋นเกิ่งห่อเหมือนกับตี้เขาบอกเนี่ยนะคะทุกคน 20 กรัม ก็เทียบเท่ากับเฮาอะกิ๋นข้าวเนี่ยค่ะ ประมาณทัพพีกว่าๆ แล้วนะคะ ฉะนั้นมันก็เลยเยียะหื้ออิ่มได้นะคะ แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าขนมก็คือขนม ไม่ใช่อาหารนะคะทุกคน อาหารควรจะต้องกินให้ครบห้าหมู่ และเน้นอาหารที่ปรุงสุกสะอาดใหม่ๆ นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาลุต๊องจากอาหารเป็นพิษนะคะทุกคน ท่านใดเข้าใจแล้วพิมพ์เลข 1 ใต้โพสต์นี้ให้กับเภสัชเฌอเอมหน่อยค่ะ